สวัสดีค่ะจากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปขนมชั้นนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายเบสิกทำง่ายนะคะ ประหยัดริบบิ้นค่ะ แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบมีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะ มา2สีแบบนี้นะคะ เราจะตัดมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่30เซนติเมตรค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมาตรงนี้ค่ะ10เซนติเมตรนะคะ พับลงมาให้ได้ลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นให้รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ รีดตรงนี้นะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านบนเสมอนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ สีชมพูนะคะ เส้นที่2สีขาวนะคะ คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3สีชมพูนะคะ คล้องเส้นที่2นะคะ ริบบิ้นเส้นที่4นะคะ นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้า ห่วงที่1ตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้น เส้นที่3นะคะ เข้ามาในห่วงนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลย ก็สามารถนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นเส้นสั้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบน เส้นสั้นด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ก็ล็อกริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้นะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ สอด เข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ เส้นสั้นนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะรีดให้เป็นรอยนะคะกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะทำมุมด้านข้างตรงนี้นะคะทั้ง4มุมนะคะ แล้วก็จะเริ่มทำเส้นสีขาวนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดตรงฐานของตัวเขาเองนะคะตรงนี้ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะแล้วก็ ดึงรวมไว้แบบนี้ค่ะเส้นที่2นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ สอดตรงฐานของตัวเขาเองค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นนะคะสอดนะคะ เส้นที่4นะคะแล้วก็ ทำเหมือนเดิมค่ะโค้งริบบิ้นนะคะ สอดนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะไล่ดึงนะคะทั้ง4เส้นให้กระชับนะคะเราจะได้มุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ดึงทั้ง4เส้นค่ะใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นก็จัดมุมให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะเริ่มทำกลีบด้านในตรงนี้นะคะ เราก็จะจับให้เราก็จะจับลักษณะนี้นะคะเราก็จะเก็บริบบิ้นเส้นสีชมพูกับเส้นสีขาวตรงนี้นะคะมาไว้ตรงนี้ค่ะ จับแบบนี้นะคะ เราจะทำเส้นสีขาวนะคะแล้วก็พับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้เราจะข้ามเส้นสีชมพูมานะคะเราจะมาสอดตรงเส้นสีขาวค่ะสอดใต้เส้นสีขาวนะคะนำปลายริบบิ้นนะคะสอดใต้เส้นสีขาวเลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะตรงสีชมพูตรงนี้นะคะใต้เส้นสีขาวนะคะ เราก็สอดนะคะริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้เลย เราก็จะดึงนะคะ เราก็จะใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะกดตรงนี้จับให้ถนัดมือนะคะแล้วก็ดึงค่ะ ดึงเส้นสีขาวนะคะกดลงมาค่ะ เบาๆนะคะเราจะไม่กดแรงนะคะเบาๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะก็จะเป็นเส้นสีชมพูนะคะทำถัดกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ เส้นสีชมพูตรงนี้นะคะ ถัดจากเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้แล้วก็พับมาทางขวามือนะคะ แล้วก็จะม้วนนะคะริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เราจะข้ามเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้ เส้นที่2นะคะ เส้นที่3นะคะ เราจะข้ามเส้นสีขาวตรงนี้มาสอดใต้เส้นสีชมพูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงมุมสีขาวตรงนี้นะคะ เราจะข้ามเส้นสีขาวมานะคะ มาสอดใต้เส้นสีชมพูตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดไปตามแนวริบบิ้น ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีขาวนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ ม้วนริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็ข้ามเส้นสีชมพูนะคะ มาสอดใต้เส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปนะคะ ตรงๆเลย ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงตรงนี้ ใช้นิ้วชี้เราช่วยดันนะคะเราก็จะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ ม้วนนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะมาสอดใต้กลีบที่1นะคะ ตรงนี้เลย ใต้กลีบที่1ตรงนี้นะคะ ใต้เส้นสีชมพูตรงนี้ ตรงมุมสีขาวตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ใต้นี้นะคะริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เราก็ค่อยๆดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ แล้วก็จะดึงลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเราจับตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ อันไหนเราดึงแน่นไปแล้วก็ดันขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบใหม่นะคะ จัดให้เท่าๆกันค่ะพอเราดึงจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ ก็สามารถนำเหรียญมาวางแบบนี้นะคะ แล้วก็สานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ สอดธรรมดานะคะ แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ เราก็จะเก็บริบบิ้นตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะสอดตรงนี้นะคะ ฐานของเราก็จะได้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ สอดเส้นยาวทั้ง4เส้นค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ ทั้ง4เส้นค่ะ เราก็จะได้ขนมชั้นนะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ